เดี๋ยวตัว
ไม่รู้สึกเลยหรอก แต่รู้ตอนที่เห็นแล้วดึงออก
ครับ โอเค
มาเอียงเอียงมาเลยอ่ามาเอียงมา
อ่ะ
ไม่มีเอาตี้ใช่ไหม
ไปก่อน
เออกันแป๊กไว้
เอกสารเอกสารบัตรสำเนาบัตรก็ได้ค่ะแค่นั้นพอ ค่ะ ใช่ใช่ เพราะว่าเขาต้องมาสแกนทำ
โอ้ยโทษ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 
หนูขอตรงนี้หนูขอได้ได้ค่ะ
ตรงไหนเอ่ย
แถวๆนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ อ๋อโอเคค่ะของสาริกาเขาทำไปแล้วเสร็จแล้ว
ครับ
พี่ว่าเอาแค่เบื้องต้นก่อนก็ได้ก่อนที่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อีคิดว่าต้องได้มา อีกรอบแน่นอนเอาแค่มันหายรีบนิดหน่อย
น้อยกว่านี้แต่ว่า
จริงๆแล้วสายยางลากมาถึง
แต่สายยางอะลาก
ปีนี้ทำไม
ลากมาถึงลงลงบันไดมันได้สักหน่อยเนาะ
ครับอันนี้ไม่มีเลย
เนาะ
มีไหมครับผมไม่ได้ยินเสียงรถ ปกติจะเสียงรถ
รถมาแล้วตอนที่พี่ลงมาเนี่ยรถ รถกำลังมาจะได้ยินเสียงรถมาแล้ว
เสียงปั๊มเสียงอะไรไม่มี
ก็ได้ไปเปิดแมปใหม่หรอ
ดีจ้ะไม่ได้นะคะเจอกันนะคะ
อะไรนะคะ หมอหรือว่าเป็นนัก
อ๋อ นี่เด็กเอ็นใช่ไหมครับ เด็กเอ็น
ใช่ครับ
<laughs> ครับ
เขาขายเขาขายพวกไอ อาหารเสริม
อ๋อ นี่ครับ รางวัลสำหรับจิตอาสาปีนี้ครับ ณ ผาเดียวดาย สายหมอกครับ ปีนี้คุ้มคุ้ม อ่ะ เดี๋ยวเรากลับกันแล้วครับ เดี๋ยวไปดูผลงานเราด้วยว่าเป็นไงบ้าง นี่ก็เป็นผลงานที่เราทำความสะอาดแล้ว
ตรงนี้ลื่นนะเนี่ยเหมือนไม่ได้ขัดเนี่ย
ตรงขากลับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารกึ่งๆน้ำตกนะครับ มาช่วงหน้าฝนก็จะเห็น บรรยากาศอันสดชื่นครับ นะ นี่ก็เราขัดแล้วครับ ไม่มีลื่นครับ ก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน แต่ยังไงก็ ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ลากมา
ดึงปุ๊บดึงปุ๊บกลับหลังลงเลยนะ เก็บคอคอเข่าเลยนะ เก็บคอคอเข่าเก็บคอคอเข่าเลยนะ
แมนแล้ว ถ้าไม่ได้พี่เปิ้ลแย่นะเนี่ย นี่เขินเราเฉยๆนะถ้าเราไม่อยู่ไปยกหินนะ
ขอบคุณค่ะ แล้วสดาถ่ายไหม
ไม่เป็นไร
อยากถ่ายกับคนสวย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วค่ะขอบคุณ อ่ะหนูปอเช่ลูก ไปเราขึ้นกันเลยนะ
นี่ก็เป็นรอย พี่ใหญ่ของเราครับ เดินเข้าไปเล่น รอย ไม่นานนี่ครับ สนุกสนานครับ นี่ครับ ทางออกครับ ก็กิจกรรมวันนี้ก็สำเร็จไปด้วยดีครับ ขอบคุณ ทีมงานเจ้าหน้าที่จิตอาสา ทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้ สถานการณ์ ต้องถอยกันแล้วครับฝนตก ชุ่มฉ่ำนะครับ ก็สำหรับวันนี้ภารกิจลุล่วงไปด้วยดีครับ เจอกันงานหน้าครับ
หมายถึงตัวเปียก ให้กูเล่นอะไร ตัวเปียก
ภัยเลย
ฝนหยุดแล้ว
กลับไปแล้ว เดินระวังนะมันจะลื่นบันได
ไอ้โปสเตอร์ไอ้แสนก็ตัดเยอะ
ถึงแล้วจ้า
นี่ไม่ใช่